ฮุนเซนถึงกับตรอมใจครับไทยหักเกมปักหลักตาควายพร้อมที่จะยึดพร้อมที่จะทวงคืนและก็ยังมีอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งครับทั่วโลกนั้นถึงกับตะลึงชื่นชมไทยใจดีเพราะล่าสุดรายงานออกมาครับเฉลยศึกเขมรสิบแปดนายนั้นขอทำฟันอยู่ที่ไทยเราโอ้โหงานนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับเฉลยศึกปกติเนี่ยจะอยากกลับบ้านแต่ว่ารอบนี้อยากเสริมหล่อก่อนที่จะกลับเขมรและก็ยังมีอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งนะครับในการสร้างรั้วของไทยเราดำเนินการไปถึงขั้นตอนที่สามทั้งหมดมีห้าขั้นตอนโอกาสนี้แหละครับที่จะปิดตายเขมรทันทีโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงตั้งแต่พื้นที่บ้านหนองจานกองทัพภาคที่สองและก็เรื่องราวต่างๆที่เขมรนั้นเริ่มถอนและก็เริ่มยอมกับอาวุธหนักซึ่งมาพูดถึงบ้านหนองจานกันก่อนนะครับเรียกว่าจากการตรวจสอบล่าสุดนั้นจากภาพมุมสูงครับก็พบว่าสถานการณ์โดยรวมตอนนี้ครับยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติในพื้นที่โดยที่ฝั่งกัมพูชาครับจะพบเพียงเจ้าหน้าที่ทหารนะประจำการอยู่บริเวณเพิงพักสีฟ้าซึ่งถือว่าเป็นจุดประจำการหลักแนวเขตแดนเลยและก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่สอดแนมความเคลื่อนไหวของฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งจากการสำรวจพื้นที่โดยรอบหมู่บ้านฝั่งกัมพูชาทั้งสองจุดนะครับก็ไม่พบการรวมตัวของมวลชนหรือว่าชาวบ้านเขมรแต่อย่างใดแล้วบรรยากาศโดยทั่วไปนั้นยังคงเงียบสงบอยู่ไม่มีสิ่งที่บ่งชี้ถึงความเครียดเลยหรือว่าความผิดปกติใดๆทั้งสิ้นสำหรับพื้นที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วขณะเดียวกันครับฝั่งไทยเราเนี่ยบรรยากาศในหมู่บ้านก็ยังเต็มไปด้วยความสงบเหมือนเดิมนะครับชาวบ้านพี่น้องชาวไทยเราก็ยังคงดำเนินการชีวิตตามปกติอยู่ซึ่งเราก็เฝ้าระวังและก็บินสำรวจตรวจการในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับขณะนี้สรุปภาพรวมเลยก็สถานการณ์เนี่ยยังอยู่ในระดับปกติเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งนะครับก็เป็นบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วที่กับพี่น้องชาวไทยเราครับเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยมีหลายโซนที่เราทำนะครับส่วนใหญ่ก็คืบหน้าไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องรออัปเดตกันหลังจากนี้นะครับว่าเขมรจะมีการรวมตัวกันอีกหรือเปล่าแต่ว่าไทยเราก็เริ่มขยับเริ่มรุกคืบเข้าไปอย่างต่อเนื่องเหมือนกันเอาล่ะมาตามต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นพื้นที่กองทัพภาคที่สองก็ต้องบอกเลยว่ามีแนวโน้มโอกาสอันดีครับที่เราจะยึดปราสาทตาควายเอาไว้ได้เพราะล่าสุดนั้นการเจรจาของไทยเราครับเขมรก็ได้มีการถอนอาวุธหนักออกจากเขตขัดแย้งแนวชายแดนเป็นที่เรียบร้อยนะครับกลับฐานที่มั่นเดิมตั้งแต่ ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ซึ่งก็มีภาพออกมานะครับได้มีการปรับปรุงกระสุนและก็อาวุธหนักออกจากเขตแนวพื้นที่ชายแดนในหมู่บ้านสาตรานะครับจังหวัดอุดรมีชัยเพื่อกลับสู่ฐานที่มั่นเดิมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับรู้สึกว่าเขมรจะมีเยอะเป็นพิเศษนะเยอะมากด้วยก็เช่นเดียวกับฝ่ายไทยเราครับก็มีถอนอาวุธหนักกลับที่ตั้งเหมือนกันโดยที่มีทีมตรวจสอบเนี่ยเป็นคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า เอ โอ ที ตรวจสอบตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงเข้าสู่ฐานที่มั่นเดิมนี่เป็นรายงานเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายอาวุธนะครับแต่ก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้กับโซนพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับเรามาพูดถึงปราสาทตาควายล่าสุดครับแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่เลยครับพลโทวิรยุทธ์รักศิลป์นั้นก็ได้มีการกล่าวถึงการทวงคืนปราสาทตาควายครับว่าอย่ากังวลทหารของเรานั้นต้องเตรียมพร้อมและก็วางแผนกันไปด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยเราพร้อม หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่อาจให้ข้อมูลได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารความมั่นคงแต่ก็ยังยืนยันออกมาครับว่าปราสาทตาควายนั้นเป็นของไทยเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางทัพภาคที่สองเองก็มีการเร่งสร้างฐานที่มั่นกำบังหลุมหลบภัยบุคคลคู่มากกว่า สองร้อยห้าสิบ แห่งเลยทีเดียวครับในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดอุบลศรีสะเกษสุรินทร์และก็บุรีรัมย์ซึ่งยังมีความต่อเนื่องกันครับอดีตแม่ทัพภาคที่สองหรือว่าแม่ทัพกุ้งนั้นก็มีการกล่าวออกมาบอกออกมาครับว่าจะไปเที่ยวภูมะเขือก่อนแล้วก็ไปจิบกาแฟที่ตาเมืองทมหลังจากนั้นจะไปจิบโค้กเย็นๆที่ปราสาทตาควายซึ่งแม่ทัพกุ้งเองครับก็ยืนยันออกมาแล้วว่าเอาคืนแน่ปราสาทตาควายเมื่อมีโอกาสนะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามแล้วก็ยังมีการพูดถึงปราสาทตาควายด้วยนะครับกับความรู้สึกที่สูญเสียปราสาทไปว่ารู้สึกเสียใจนะครับเพราะก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งแต่ว่าปราสาทตาเมืองทมเนี่ยสำคัญกว่าในช่วงนั้นในตอนนั้นที่มีการปะทะกันซึ่งเราจะยอมเสียปราสาทตาเมืองทมไม่ได้นะครับก็เลยระดมกำลังเนี่ยมาป้องกันที่นี่โดยตอนนั้นด่านเขมรครับขึ้นมาทีละหนึ่งร้อยคนในปราสาทตาเมืองทมนะอัดบังเกอร์เนี่ยเราพังยับเลยแล้วเหมือนเขมรก็จะพยายามเอาให้ได้เพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศนะครับยึดตรงไหนเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับยึดปราสาทตาเมืองทมถ้าเกิดว่าเขมรยึดได้มันก็จะกลายเป็นเขมรประกาศชัยชนะเพราะมีปัญหากันเนี่ยตรงที่จุดนี้ซึ่งไทยเราก็เลยระดมกำลังมาป้องกันที่จุดนี้เอาไว้ได้นะครับซึ่งตัวปราสาทตาควายเนี่ยอยู่ลึกบนเขาเลยเฉียดกับเส้นเขตแดนใกล้บริเวณเนินสามห้าศูนย์ที่เขมรควบคุมเอาไว้อยู่ซึ่งพอเรายึดภูมะเขือได้ยึดตาเมืองทมได้เนี่ยเราก็จะมาเอาที่ตาควายคืนแต่ว่ามันหมดเวลาเสียก่อนนะครับแล้วก็เลยทำให้แม่ทัพกุ้งเนี่ยบอกว่าเราจะเอาคืนแน่เมื่อมีโอกาสไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามงานนี้ก็ทำเอาเขมรเนี่ยกระอักกระอ่วนใจเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยไทยเราจะเอาคืนซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับเปิดฐานที่มั่นบังเกอร์คอนกรีตกับทหารเขมรบริเวณเนินสามห้าศูนย์ที่แนวรบตาควายก็เรียกว่ามีภาพออกมาครับมันแข็งแรงมากๆเพราะว่าภาพพวกนี้ถ่ายเมื่อสามเดือนที่แล้วตั้งแต่หลังจากการหยุดยิงเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเขมรคงดัดแปลงภูมิประเทศและก็เสริมความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมหลายตัวหลายเท่าแล้วก็อาจจะมีบังเกอร์เนี่ยผุดขึ้นจำนวนมากในเนินสามห้าศูนย์เพราะปัจจุบันครับทางเขมรเนี่ยเร่งทำคอนกรีตและก็น่าจะส่งขึ้นมาทางบังเกอร์ด้านบนแต่ว่าที่แน่ๆครับตอนนี้เนี่ยทั้งฝ่ายไทยเรากับกัมพูชานั้นมีการวางสแลนสีดำตลอดแนวเพื่ออำพรางความเคลื่อนไหวของแต่ละฝ่ายอยู่โดยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยครับจุดนี้เนี่ยเป็นจุดพื้นที่ยอดเนินสามห้าศูนย์ครับแนวรบตาควายดูสภาพบังเกอร์คอนกรีตของทหารกัมพูชาแล้วจะเห็นได้เลยนะครับว่าเป็นบังเกอร์ที่แน่นหนามากๆมีการเสริมโครงสร้างคอนกรีตเสริมใยเหล็กมีชั้นของเหล็กจำนวนหลายต่อหลายชั้นนะครับอยู่ในเนื้อของคอนกรีตยิ่งเหล็กเส้นเนี่ยหลายชั้นมันก็ยิ่งแข็งแรงซึ่งบวกกับระยะห่างระหว่างแนวของฝ่ายในกัมพูชาครับตอนนี้เนี่ยห่างกันไปแค่สามสิบเมตรเท่านั้นมันก็เลยเป็นหนึ่งผลที่ว่าเราเนี่ยได้ภาพหลุดของบังเกอร์ด่านกัมพูชามาได้แต่ว่าตอนนี้ก็มีการวางแสดงสีดำแล้วนะครับเราไม่สามารถถ่ายภาพได้แล้วแต่ก็ยังมีหลายครั้งนะที่หนังกัมพูชานั้นยังมีการปีนหลังคาบังเกอร์ของฝั่งตัวเองแล้วก็มาถ่ายคลิปอัดคลิปวิดีโอของไทยเราทำกิจกรรมเอามาโพสต์อยู่เป็นประจำด้วยนะครับแต่ว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าการวางแผนก็น่าจะเป็นเหตุนี้แหละครับที่เขมรมีการเตรียมการนับสิบปีที่ได้สร้างทั้งบังเกอร์จำนวนมากมีการตั้งรับที่แข็งแกร่งบนเนินสาม ห้าสิบ จึงเป็นหนึ่งในอุปสรรคของการเข้าตีของฝ่ายไทยเราเลย ก็เป็นเหตุผลที่เรากระจายกำลังและรวมกำลังเนี่ยไปป้องกันตาเมืองทงไปยึดภูมะเขือ แล้วค่อยจะเอาตาควายทีหลังนะครับ เพราะว่าตาควายมันเป็นจุดที่เราเสียเปรียบเยอะมาก ก็ต้องมีการระดมสรรพกำลังก่อน แต่น่าเสียดายที่หมดเวลาหยุดยิง ไม่หมดเวลาผมเชื่อว่าเราอาจจะยึดตาควายได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยเชื่อว่ากองทัพไทยเราคงมีแผนหมดแล้วแหละครับ แต่อยู่ที่ว่าจะได้รับอนุญาตได้รับไฟเขียวให้เข้าตีหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถึงอย่างไรแล้วปราสาทตาควายมันก็ยังเป็นของไทยเรา แต่การที่จะเอากลับคืนมาเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่โอ้โหยาวนานเลยครับ ถ้าเกิดจะเป็นเรื่องของการเจรจา เจรจาเนี่ยเชื่อว่าจะไม่จบแน่นอนครับ เขมรก็จะมาปลิ้นปล้อนอยู่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นการเข้าตีเลยเนี่ยมันจบแน่นอนครับ ภายใน ห้า วันหรือว่า หนึ่ง เดือน ซึ่งก็ต้องรอไฟเขียวอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากนี้คงจะมีความเข้มข้นมากๆกับปราสาทตาควาย ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องฐานไทยแล้วก็พี่น้องชาวไทยเราที่อยู่ในพื้นที่ด้วย มาตามกันต่ออีกเรื่องราวหนึ่งครับ ก็เรียกว่าแบบนี้ก็ได้หรอเจ็ดเฉลยศึกเขมรนั้นขอทำฟันทั้งปากก่อนส่งตัวกลับบ้านไป เรียกว่ารายจ่ายเนี่ยกลายเป็นคนละหมื่นกว่าเลยครับทำให้ทหารไทยเราก็ถึงกับกุมขมับก่อนแจ้งกลับเขมรไปว่าให้ไปทำฟันที่กัมพูชาบ้านของตัวเอง ซึ่งรายงานนี้ครับมันก็เป็นขั้นตอนการปล่อยตัวเฉลยศึกชาวกัมพูชา หลังจากที่มีการถอนอาวุธหนักเฟสที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับรวมถึงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดใน ห้า พื้นที่ จากเดิมเนี่ยเขมรก็มีการแจ้งว่าจะดำเนินการเรียบร้อยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ แต่ก็ได้มีการแจ้งกลับฝ่ายไทยเราครับว่าจะดำเนินการภายในวันที่ สิบ พฤศจิกายน เงื่อนไขก็คือถ้าหากกัมพูชาเนี่ยดำเนินการเสร็จภายในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ ฝ่ายไทยเราครับจะส่งตัวเฉลยศึกทั้งหมด สิบแปด นายตามสัญญา แล้วการส่งตัวเนี่ยก็จะมีขั้นตอนตรวจร่างกาย มีเจ้าหน้าที่คณะ ยู เอ็น เนี่ยและก็คณะผู้แทนอาเซียน เอ โอ ที มาสังเกตการด้วย ซึ่งก็จะส่งตัวไปยังพื้นที่จังหวัดตราดเอง แต่ก็มีรายงานล่าสุดออกมาครับ มีเฉลยศึกของกัมพูชาจำนวน เจ็ด นาย ร้องขอทำฟันให้เสร็จก่อนส่งตัวกลับอยากเสริมหล่อครับ โดยที่ทางทหารไทยเนี่ยก็ทำเรื่องมาสอบถามผู้บังคับบัญชานะ แล้วก็มีการสอบถามว่าจะทำทั้งหมดเนี่ยคนละกี่ซี่ ซึ่งได้รับการแจ้งมานะครับว่าจะทำทั้งปากเลย ย้ำอีกครั้งว่าทั้งปากเลยนะครับ